ก่อนจะปิด midterm break นี้ที่โรงเรียนลูกให้ลำไยมาฝากแม่ค่ะก็เลยจะทำข้าวเหนียวเปียกลำไยให้ลูกทานกัน
แม่
ล้างลำไยให้สะอาดแคะเอาเม็ดออก เราก็นำไปล้างอีกที เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่ข้าวสารเหนียวลงไป ต้มให้ข้าวนุ่มๆเละๆหน่อย เราค่อยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ พอน้ำตาลละลายก็นำลำไยที่แคะเม็ดเอาไว้ใส่ลงไปในหม้อได้เลย จริงๆวันนี้วัตถุดิบขาดไปหลายอย่างเลยค่ะ อย่างน้ำตาลทรายที่บ้านเราไม่มีแม่ก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก้อน แต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่คิดว่าขาดไม่ได้นั่นก็คือกะทิ ถึงขั้นต้องขี่รถออกจากบ้านไปซื้อตอนนั้นเลย จริงๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่แม่คิดว่าถ้าจะทำก็ทำให้ครบ รสชาติความหวานของข้าวเหนียวกับลำไยที่หวานอยู่แล้วต้องมีอะไรมันๆเค็มๆมาตัดหน่อยค่ะ แวะซื้อกะทิแล้วก็ไม่ลืมที่จะซื้อผักมาทำกับข้าวให้ลูกกินด้วย วิถีแม่บ้านก็อย่างนี้ละค่ะ คิดเมนูแต่ละวันคิดแล้วคิดอีก ยิ่งถ้าลูกปิดเทอมแล้วถ้าไม่ออกบ้านไปกินข้าวข้างนอก ต้องทำกับข้าวถึงวันละสามมื้อเลย เมนูของคาวก็อาจจะยากหน่อย แต่ถ้าของหวานแบบเนี้ยแม่สู้ตายเลยนะคะ ทั้งขนมไทยทั้งเบเกอรี่มีหลายอย่างเลยค่ะที่แม่อยากจะทำ